เท้าวิ่งเราของ THATA รุ่น RLC เนี่ยดีจริงๆ สามารถวิ่งได้โดยไร้กลิ่นอับท้าย ยี่สิบเอ็ด กิโล รวมระยะเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันในการวิ่ง รวมระยะวิ่งก็ประมาณเกือบ สองร้อย กิโล สำหรับวันนี้ Day วันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ วันนี้ ยี่สิบสาม กิโล รองเท้าคู่ใจของผมไปแล้วคือรองเท้า แต่ถุงเท้ายังดีนะครับ แล้วก็ผมจะทำ remark ตัวถุงเท้าคู่นี้ไว้ว่าเราจะใช้ถุงเท้าคู่นี้คู่เดียว จะทำไฮไลท์นะครับ สีเหลืองที่โลโก้นะครับ จะได้เป็นหลักฐานว่าคู่นี้วิ่งคู่เดียวตาม challenge ยี่สิบเอ็ด วัน ก็จะมีทั้งวิ่งสั้นวิ่งยาวนะครับนี่ก็จะมีสัญลักษณ์นี้นะครับ โลโก้ก็จะกลายเป็นสีเหลือง จะมีคู่นี้คู่เดียว ผมทำ remark ไว้แล้วนะครับ จะมีคู่นี้คู่เดียวที่เราจะใช้ตลอด ยี่สิบเอ็ด วันนี้ ฝากติดตาม challenge ถุงเท้าวิ่ง RLC ไร้กลิ่นอับคู่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เท้าวิ่ง RLC นะครับ วันนี้วันที่สี่แล้วที่เราใช้กันตัวเดิมครับ วันนี้ก็จะมาวิ่งประมาณ สิบห้า โลครับ วิ่งเสร็จแล้วครับ ถุงเท้าวันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้ว ก็ยังเป็นคู่เดิมนะครับ ก็เสร็จแล้วเราต้องสะบัดสะบัดผึ่งๆกันด้วยนะครับ แต่ไงก็ครบสี่วันแล้วนะครับ วันนี้ สิบห้า โลเรียบร้อยดีนะครับ กับถุงเท้าวิ่ง RLC ของเราวิ่งทดสอบวันที่ เก้า สำหรับถุงเท้าวิ่งไร้กลิ่นอับ รุ่น RLC รุ่นนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร สำหรับถุงเท้าตอนนี้ก็ยังปกติดีนะครับ ผมผึ่งไว้ที่บ้านทุกวัน ไม่มีกลิ่นเลย ผมเตรียมตัวไปวิ่งก่อนนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเจอกัน วันนี้ก็ครบ ยี่สิบเอ็ด โลเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ Day เก้า ของตัวถุงเท้าวิ่งไร้กลิ่นอับ นี่วิ่งมา เก้า วัน และทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า วันครึ่งเดือนแล้ว ก็ยังใช้ได้ดีนะครับ ไม่มีกลิ่นอับ นี่นะครับ เหม็นไหม ไม่เหม็น <laughs> ถ้าสั่งครับผม สองคู่ หรือคู่เดียวเราส่งฟรีนะครับ พิเศษสำหรับวันนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบสาม แล้วนะครับ ที่เราทดลองการวิ่งโดยใช้ถุงเท้าวิ่ง RLC ต่อเนื่องกัน เพื่อทดสอบกันว่าถุงเท้าเนี่ยไร้กลิ่นอับ รวมๆแล้วเราก็วิ่งไปกว่า ร้อยกิโลแล้วนะครับ สำหรับถุงเท้าวิ่งตัว RLC รุ่นนี้คู่เดิมคู่เดียวนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้สำหรับ ยี่สิบห้า กิโล คือ รองเท้าเหงื่อชุ่มเลยครับ เป็นเวลาวันนี้วันที่ สิบสาม แล้ว ก็ยังไม่มีกลิ่นอับ สำหรับถุงเท้าวิ่ง RLC เหงื่อยังชุ่มขาอยู่เลยนะครับ ผมดูฝั่งนี้ไม่ย้อนแสงชัดๆนี่ ให้ดูกันเห็นเลย เปียกเหงื่อเปียกจริง แต่ไม่เหม็นอับนะครับ สำหรับถุงเท้าวิ่ง RLC อ่า โอเคครับสำหรับวันนี้ ก็ ขอไปพักเหนื่อยกินน้ำกันนะครับ เหนื่อยมาก ขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะวิ่งทดลองกับถุงเท้าวิ่ง RLC ของ THATA ถุงเท้า THATA รุ่น RLC ตัวนี้นะครับ ที่ผมใส่อยู่ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยังไม่มีกลิ่นอับเลย อ่า เดี๋ยวยังไงวันนี้วิ่งเสร็จแล้วมาดูผลลัพธ์กันนะครับ ว่า ยี่สิบเอ็ด โลกับ ยี่สิบเอ็ด วัน ของถุงเท้าวิ่ง RLC ตัวนี้ จะเป็นยังไงบ้าง โอเค ผมไปวิ่งก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ ยี่สิบเอ็ด กิโล กับถุงเท้าวิ่ง RLC วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เราก็มากันครบเรียบร้อย แต่ส่วนถุงเท้าวันนี้ครบ ยี่สิบเอ็ด กิโลแล้ว นะครับ ยังชุ่มเลย การรีวิวครั้งนี้ ผมวิ่งไปสรุปนะครับ ผมวิ่งไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วันกับถุงเท้าวิ่ง RLC ระยะทางรวมประมาณ สองร้อย กิโลเมตร ก็ใช้ถุงเท้าวิ่งคู่นี้คู่เดียวเลย ว่าถุงเท้าวิ่งเราของ THATA รุ่น RLC เนี่ยดีจริงๆ สามารถวิ่งได้โดยไร้กลิ่นอับ ยังไงก็ขอฝากถุงเท้าวิ่ง THATA คู่นี้ไว้ให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ รับรองว่าดีแน่นอนถูกใจแน่นอน ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามดูคลิปมาตลอดหนึ่งเดือนและรวมระยะเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันในการวิ่ง รวมระยะวิ่งก็ประมาณเกือบ สองร้อย กิโล กับถุงเท้าวิ่ง RLC สำหรับวันนี้ผมและถุงเท้าวิ่ง THATA ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ